สบายดีป้าลุง สบายดี FC ทุกท่าน
บ่มีรถไฟมาต่อเพลง
พบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวขวัญบ้านนาป้าลุงเอ้ย
ว่าเบิ่งในแว่นน่ะนะ มีได้ เห็นบ่เห็นบ่ในแว่น
มื้อนี้ก็สิพาน้องว่าคร
มันมีอยู่เลยี
ม ไป หดน้ำดำหัว หญ้าใหญ่แม่ลูกป้าลุงเอ้ย ไปครอบครัว
สบายดีปะลุงสบายดี
ครอบครัวป้าลุงอ่อนป้าลุงเอ้ย ทางหลังก็สิเป็นน้องเดือนน้องดาพ่อน้องดาป้าลุงเอ้ยผู้นอนเลยทางน่ะก็ได้
สบายดีพี่น้อง ได้นอนรับพี่น้องเลย
ไปหดสูงปะลุงเอ้ยทางไผ่
แม่รถส่งแม่ย่าเนาะรถส่งย่าพ่อของ
น้องมัวให้รถเพิ่นไปก่อน น้องน้องมวย ให้รถเพิ่นไปก่อนเนาะ
แม่ของพ่อน้องมวยป้าลุงเอ้ย ไปได้อยู่ดอก มีรถอยู่บ่ทางหลัง มือใหม่ป้าลุงเอ้ยฮักกะกะขี่นำ ให้บ่าวเพ่งอันบ่าวบุญเพ่งทดลองก่อนนะ
มันจะเป็นจังไดบ่
แม่นเฮาเข้าไปเบิ่งในคลิปตอนเพิ่นเอาขึ้นนั่นบักนะป้าลุงเอ้ยเสียวๆแต่ก็ยังบ่ทันได้กล้าเมื่อบ้านเนาะป้าลุง
ไปเบิ่งทางหน้าก็เลยปะลุงบาดนี้ว่ารถสิหลายปานใดเนาะ
ทางหน้าป้าลุงเอ้ยรถก็สิบ่หลายคนก็สิบ่มีเพราะว่า ปีนี้มันก็ โควิดคือว่านั่นแหละเนาะป้าลุง 2-3 ปีแล้วที่บ่ ได้สนุกสนานคึกคืนคนก็บ่หลายป้าลุงเอ้ย คือบ่แม่นยามสงกรานต์นี่ เอาลูกนำถ่ายคลิปให้ผัวนำป้าลุง เอารถ
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายปะลุงเอ้ย
แม่ สุดท้ายท้ายสุด อ้าวเด้
ท้ายของปีใหม่ลาว
อ่างน้ำ
วันสงกรานต์
ภายในตลดบ่หลายปานใดป้าลุงเอ้ยเพราะว่ามากับมือใหม่ มือใหม่หัดขับ หลังจากส่งให้พ่อแม่บ่าวขวัญแล้วเนาะก็คือแม่ใหญ่น้องวาคิมย่า เฮาก็สิมาส่งทางบ้านก่อนป้าลุงเอ้ย โอ้ เว้าให้เพิ่นมือใหม่หลายป้าลุง เลยสิ่งให้เบิ่งว่าซั่น วาย <laughs> คนบ่เคยขี่รถใหญ่แนวนี้แหละ <laughs> มีอิหยังก็วายๆไปหมดป้าลุงเอ้ย ลูกชายก็นอนกินนมป้าลุงเอ้ยขวดนมกับหมดนมนะฮะเพิ่นก็ยังโดดโจดๆอยู่ ไปกันเลยป้าลุงเอ้ย ก็ยังบ่ไกลปานใดดอกป้าลุงเพราะว่าทางก็ดีแน่เฮาก็ขี่รถใหญ่มาป้าลุงเอ้ย
น้องมวยกับบ่าวบุญเพ่งกับเอื้อน้องกันปะลุงเอ้ย
แม่ เป็นลูกเอื้อยลูกน้อง ส่วนแม่เพิ่นกับพ่อเฮาก็เอื้อยน้องทำหัวทำตีนกันออกมาแหละป้าลุงเอ้ย เอื้อยน้องนิสัยเดียวกันนี่แหละ
เจ็บอยู่บ่ทำกัน
<laughs> คือสิแม่นเออๆๆอันนี้น้ำเปียกๆคือสิแม่นเขาลิ้นเมื่อวานปะลุงเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี่บ่ได้มาบ่าวบุญเพ็งมาเมื่อวานนี่คนลิ้นน้ำอยู่ว่าซั่นมื้อนี้เขาบ่ลิ้นปะลุงเอ้ยมื้อสุดท้ายเขาไปหาลิ้นทางอื่นหรือว่าไปหาลิ้นแถวหาดทรายแถวน้ำบ้านเฮาก็ฮ้องเซเนาะบ่าวขวัญ
แม่นแม่
หาลิ้นแถวเซแถวส่วนเฮาก็ บ่ได้ไปดอกปะลุงเอ้ย ตอนนี้ก็ยังใจสั่นอยู่ปะลุงเอ้ยเพราะว่ามากับมือใหม่ จักเพิ่นสิอยู่หรือบ่แล้วแม่ใหญ่ก็ รถเฮาก็ทางในก็สิดังแหน่ปะลุงเอ้ยกกๆเก๊กๆเพราะว่า
อ่ะแค่เล็กน้อยเด้นะ
ซื้ อรถเก่าเขาอ้าปะลุงเอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเฮ้ยๆๆๆ
เดี๋ยวสิแล่นออกมาว่าย้ายไปเป็นเงินอยู่เวลาแล้ว
<laughs> อดหดเฮาปะลุงเอ้ย <laughs> อดหด
หมดบ่
<laughs> หดก็ได้แต่ล้างรถให้แล้ว <laughs> ป้านู่นตอนนั้นแหละปะลุงเอ้ย นู่นทางหน้านั่นแหละ ก็ยังบ่ไกลปานใดปะลุงเอ้ย จอดอยู่กกหมากอันข้อเด้อ จังห่ม จักโมงแล้วบ่าวบุญเพ็ง
มีได้12
เฮ้ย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 11 12เลย
เออ
ป้าโธ่ ก็เดี๋ยวว่ามันยังเช้าอยู่ได้นี่ค่ะ ครึ้มพ้นซื่อๆซะอันนี้นะ เป็นคล้ายๆพ้นจากตกปะลุงเอ้ยมื้อนี้เพราะว่ามันแดดอ้าวมาหลายมื้อเลย บ้านโศกไซฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วปะลุงเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิมีไผแหน่อยู่ รถใครจอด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 
อย่าเอ้ย มาไหนลูก อย่าเอ้
เขาเห็นหัวอัดไว้ติ
ย
นี่เฮ้ยเขาทางนี้แหละ มันสิเข้าได้อยู่
นี่เลย
เข้าได้อยู่บ่
เอ๊ะเอาไปแล้วแม่เลย
มันสิเข้าได้อยู่บ่
โอ้ยเป็นยังสิบ่ได้ดิ
เก่งหลายๆ ชื่นชมเธอครั้งแรก เอายับไปอีกหน่อยหนึง ระวังเด้ออย่ามันตำมันไหม้ ไหม้ก็ดอทั้งเทิงหัวนี่หยุด บ่อนดีๆเขาจอดกันหมดแล้ว เดี๋ยวไปพ้อกันพุ่นละปะลุง
มาฮอดไปเรียบร้อยปะลุงเอ้ย
ไปดีเลยพี่น้องเอ้ย
มาบุญเพ็ง
ครับที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็น้องมวย
สบายดีป่ะลุง
มาหยังน้องมวยมื้อนี้
ผมมาทันแหงฮะ มาหดดำน้ำหัวหดน้ำดำหัว แต่น่าสิ เฮ้อ
มาหดสงแม่ย่าปะลุงเอ้ย ขอพรจากเพิ่นปีใหม่ลาว มากับบ่าวบุญเพ็งแล้วก็น้องมวย น้องมัดด้า น้องเดือนน้องวักคิม
ปอดทุกคนตกเนาะ
ไปลูก หืม มึงละ
ไหนมาเบิ่งหัดเกาะ
น้องวักคิมเพิ่นเมื่อยปะลุงเอ้ยเพิ่นเมื่อย
นั่งเงินแล้วลูกนั่งกับเอื้อยนะ
กำลัง กะเกียมปะลุงเอ้ย ซอยน้ำอบน้ำหอมซอยคั่วขี้หมิ่นเฮ็ดน้ำอบน้ำหอม ไว้สมมัดสมมา
แกะอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวอะไรจะแบบมือเนี่ยไปบุญบ่
มาบัด ปั๊บบ่เห็นเพิ่นปะลุงเอ้ย เพิ่นไปไสน้องหมวย
ไปผูกแขนเขา
ไปผูกแขนคนในหมู่บ้านนี่แหละปะลุงเอ้ย
มาส่งอยู่พี่
น่ะในมือน่ะก็ยัง
ปะ
ไม่ใช่อันนั้นมันเกิดกันได้มัน
โอ้ย
เป็นหวัดเป็นไอปะลุงเอ้ยเฮาก็ได้บ่ค่อยสบาย
ไปไปไปกดข้อ มา
ที่ไล่มาเลยกัน
หากะเห็นปะลุงเอ้ย ไปนำแม่ย่ามาเมื่อกี้นี่ น้องมวย
สวัสดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีด้วยอีหล่ะ
ลูกหลานมา
อีหล่าเด้อสะ
เจ้าเอาฟันให้
ผูกแขนดู
มาหลัง
ดันด้นมาปะลุงเอ้ยตั้งกว้างตั้งไกล
เป็นตายแค่ครึ่งหนึ่งของเบา
มาหลังมาส่ง
นี่แหละพาหลานชายมาสมมัดสมมา
แม่บ่สบายป่ะแม่
ผู้นี้
น้องวาคิม
โอ้ยกูเป็นวัดไอ้
ปกติปะลุงเอ้ยเฮาก็บ่ได้เอาน้องวาคิมไปไกลจักเทื่อ
ฮะ
มีวันนี่แหละที่มาไกลปะลุงเอ้ย
แม่จะได้จริงแบบแม่
นี่เด้
แต่ก่อนก็
แม่พันเอาหา
เบิดไกลอีหลีก็
เอาแม่
คือ
เจ้ายันเจ้ากินบ่อิ่มว่ากินอยู่ในนี้ก็พอดีลานมากเจ้า
กินว่า
อันบ้านน้องสาวหลาเนาะปะลุงเบิดไกลแต่ก่อนก็ได้ แต่มื้อนี้พาเพิ่นมาไกลขนาดเลย
มวยใส่ลายๆเดี๋ยวติ้ง พี่นาก่อนสิทึกเลขแล้วก่อนได้เดิมก่อน
กูให้กินยาก
ปินมาพี่ติมันน่ะ
สมมัดสมมาปะลุงเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงขอพรจากเพิ่น
เดี๋ยวแบบหยอดตีนลงมาสิติไหม
ให้เป็นห่มโพห่มไทรปะลุงเอ้ย
เอาไหม
ล้างมือเอาเป็นยัง
ตีนกระล่าง
สงกรานต์ปีนี้ก็ ถือว่าเป็นปีใหม่ของลาวเฮา
บักว่าไป
อันใดที่มันบ่ดีบ่งามเนาะ
ได้จอบเด้ ทำมาจอบไปดู
อันใดมันที่มันบ่ดีบ่งามก็ขอให้วิทย์ไปในปีนี้
โอ๊ยช่วยหลบไปยินให้เจ้าภาพกินน้ำแหน่ คุณนะเพลงมึงกะลืม ให้อาหารลังสิอยู่
กำลัง เห็นย่อคันเห็นเนาะ ใช้ใบแซน กูซื้ออายุขันว่า100,000 <laughs> มันหลด
ขอพรนำแม่ย่า
โดโดให้โดดิ
พูดมันเข้าใน
มันขับไปแล้วจ่อ
เงินไหลนองทองไหลมา
อันนี้ลูกนี่
ให้อยู่ดีมีแฮงปะลุงเอ้ยปีใหม่ลาวเฮา
บ่ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจยากกะย่อยังก็ให้ไปน้ำปีเก่าพบเห็นเอ็นน้ำอันใดก็ดี ให้ปัดให้เป่าไปน้ำปีเก่าปีใหม่มากสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวย
โดโดมาเถอะโด ติบข้าวออกมาเถอะ
ลูก
แย่งใส่ก้อนไหวบัดนี้
มันเยินเด้อ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อ
จ้า
สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นอยู่นำลูกหลานไปนานๆเด้อให้
ใจเด้ อ
มันบ่ได้สู้แต่อัน
เบิ่งความเจริญก้าวหน้าของลูกหลานไปเรื่อยๆเด้ อย่างก็แง่งลูกหลาน
แล้ว
คนลายอยู่บ่แบบ
ใช้แล้ว
ก็มีแต่ซุ่มแม่แล้วจังนั้นก็พอของการเขาเมื่อมืดก็บ่มี
เจ้าก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้งไป
เออ
เด้อลูกเอ้ยอ้าว เด้อมันเยินมันเยินกูหยานี่เด้อ เจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มีเคาะจะมีข้างยังเหลือลงจากขอให้เสด็จเถิดเทินมาอยู่อยู่ดีอยู่ดีที่อยู่กินสวรรค์ยามแห้งแล้ว สร้างครอบสร้างครัวแล้วคุ้มครอบคุ้มครัวสอกมาหาได้พักกระเดิดเถิดเทินไว้แสนพันให้มันให้เยิน รับอยู่เย็นอยู่ดีไม่แห้งมันยืนมันยืนคือหยานี่เด้อ ให้ผูกแขนบ่ได้เอามา
ยามบักหลามา
ล้างตีนเด้อลูกเด้อให้ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงฟ้ากะปันตะเว้นเด้อไผมาเกิดนำก็ได้ให้ขับให้คูนสั่งลูกบุ
น้องวาคิมปะลุงเอ้ย หดสง บ่แม่นน้องวาคิมหดสงเด้อปะลุงเอ้ยแม่ย่าหดสงน้องวาคิม
ใหญ่มาแล้วให้เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเจ้าเป็นนายเป็นยาฐานยาคู่
แล้วเมื่อกี้อะไรมันเพชร
บ่ได้เพศดอก
เด้อลูกเด้อ
เพชรมันหลอก เดี๋ยวมันไปนั่ง
เออ
หัวยาฐานยาคู่ได้นี่ได้จะได้บวชเรียนเก่งแล้วลูกหลานเออ
เดี๋ยวหัวเขาไปให้ลูกเขากินเขาก็ตัวเพชร
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้ออยู่
บ้า
มาล้างมาสวย
น้ำร้านหน่อยไป
แต่ได้
ไม่
ดนๆเด้
ผมมี
ยากะ
อ
โอ้ยลาเดือนก็มาบ่นะ
ให้คำให้คูณเด้อลูกเด้อให้ไงมุ่งมุ่งบ่ให้ลงจักเถื่อเด้อให้หูให้ดีเด้อคำคูณมนขึ้นเด้อ
ฮะ ไม่ลืมเห็นอีร้อยไปอยู่ในสาย บ่ บ่ลูก เบิ่งแม่นมีเฮาบ่ บ่เมื่อเด้ออยู่นำเอ้ยแววเด้อ
อะเด้ออะเด้ออะเด้อ
เด้อ
อะเด้
เอานี่ของมึง
ออะเด้
ของกู
ออะเด้อ
ใส่แม่ปุ้ยเด้
มันยื นมันยืนเด้อลูกเด้
ฮะ
อ ใหญ่มาแล้วเฮียนหนังสือเก่งๆให้ได้เป็นยาฐานยาคู่
แม่ปุ้ยไปไส แม่ปุ้ยไปลินซะ
มาดูกุ้งนะ
บวชเฮียนเขียนอ่านเป็นเจ้าเป็นนายเด้อลูกเด้อ เด้อ
โอ้ย
เด้อ บ่ได้ย่านบ่ได้ตื่น
เอ้ยแววอยู่ เอ้ยแววอยู่เฮือนน้ำพอพ
อะเด้ออะเด้อ
อเราอาบน้
แกะบ่
อะเด้อ
ำพอยายยังอาบน้ำ
มาเบิ่งด้วยหนาน้องคิม เอ้ยมังละ
เอ้ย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 
ลาเอ้ย
หำ
คิม
นาน
สมาสมาไปเทียบรอบไปลงฮักเซลาขีไปเพียงเท่านี้จะได้พ่อกับนกกระดาษไปลงเลยฝากไปแล้วก็แชร์กดติดตามช่องของคนมันนาคือเก่าไปลงเลยสบายดี